ณ ร้านอาหารริมชายหาดแห่งหนึ่ง มีสองพ่อลูกอาศัยอยู่ที่นั่น พวกเขาเปิดร้านขายอาหารตามสั่งและน้ำดื่มต่างๆ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นระหว่างสองพ่อลูกบุญธรรม เอ่อ พ่อเรียกผมมามีอะไรเหรอครับ
ที่พ่อเรียกลูกมา เพราะพ่อมีบางอย่างบอกลูก
อะไรอย่างนั้นเหรอครับพ่อ
พ่อ พ่อน่ะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้ว
ไม่หรอกมั้ง พ่อน่าจะโกหกผมมากกว่า ยังไงผมก็ไม่มีทางเชื่อ มันจะเป็นไปได้ยังไง พ่อ แล้วทำไมถึงเก็บเรื่องนี้ไว้ตลอดล่ะ ยังไงผมก็รับไม่ได้อยู่ดี
คือเรื่องจริงลูก พ่อขอโทษ ไม่ได้บอกลูกเอาไว้ แต่ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อขอล่ะ ดูแลร้านดีๆด้วยนะ
ได้ครับพ่อ เดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะดูแลร้านนี้แทนพ่อเองนะ สี่ปีต่อมา หลังจากที่พ่อบุญธรรมเสียชีวิตลง ไคโตะก็ได้ดูแลร้านอาหารแทนพ่อมาได้สี่ปี จนตอนนี้มีร้านเพิ่มอีกหนึ่งร้านซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองอื่น อืม วันนี้ค่อนข้างวุ่นวายเลยแฮะ ไม่คิดว่าวันนี้จะขายดีกว่าที่คิดไว้นะอ๋อสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าลูกค้ารับอะไรดีครับ
เออเอาเป็นโกโก้หนึ่งแก้วค่ะ แล้วก็หวานน้อยนะคะ
อืม
ไม่ใส่น้ำเชื่อมค่ะ เอาแค่นี้แหละค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ
แล้วสามารถนั่งตรงไหนได้บ้างเหรอคะ
เดี๋ยวเชิญลูกค้านั่งด้านหลังได้เลยนะครับผม มันจะมีโต๊ะให้ลูกค้านั่งนะ นี่ครับโกโก้หนึ่งแก้วนะครับผม แล้วก็หนึ่งทองเหรียญครับ โอเคครับ รับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมีเคสตามไปนะ <laughs>
อ๋อ โอเคค่ะ
เอาละทีนี้ต้องเร่งทำหน่อยแล้วเค้ก <laughs> พอหลังจากผ่านมาได้หนึ่งอาทิตย์ ไคโตะก็ได้เดินทางมาตรวจดูความเรียบร้อยของสาขาสอง แต่แล้วก็มีเรื่องสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เอาละวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะ เออเออคุณตรงนั้นครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
อ่า พอดีผมมาส่งจดหมายให้คนชื่ออาซาโนะไคโตะครับ ไม่ทราบว่าพอจะรู้จักไหมครับ
อ๋อ อันนั้นคือผมเองครับ ไม่ทราบว่ามีอะไรเหรอครับ
งั้นพอดีเลยครับผม
อืมอ่า เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกำลังออกไปนะครับ เอาละอืมอ่า คุณโยนจดหมายไปทางนี้เลยครับผม
นี่ครับจดหมายถึงคุณ ถ้าเช่นนั้นผมขอตัวไปส่งจดหมายให้กับคนอื่นต่อก่อนนะครับ
ได้เลยครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ โชคดีกับการทำงานนะครับผม ยินดีกับคุณด้วยที่ได้สอบผ่านเข้าเรียนมหาวิทยาลัย aloriousUniversity ซึ่งแน่นอนมหาวิทยาลัยนี้ไม่ได้เป็นมหาวิทยาลัยธรรมดา แต่เป็นเอาไว้รวมเหล่าคนพิเศษในด้านต่างๆ และแน่นอนไม่ต้องกังวลเรื่องห้องและสาขา เพราะทางเราได้กำหนดเอาไว้ให้คุณแล้ว และยังไม่หมดที่มหาวิทยาลัยที่คุณกำลังไปเรียน มีเรื่องที่คุณอยากรู้อยู่ที่นั่นด้วย ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะว่าจะหาคำตอบสิ่งนั้นอย่างไร ทางเราก็สามารถบอกได้เท่านี้ ขอให้คุณโชคดีกับการเรียน มหาวิทยาลัย aloriousUniversity ด้วยนะ <laughs> หมายความว่ายังไงในจดหมายนี้ คงน่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่พอดี วิธีเดียวคือเราต้องไปที่นั่น เพื่อหาคำตอบสิ่งนั้นสินะ หลังจากที่ไคโตะได้อ่านจดหมายฉบับนี้เสร็จ เขาก็ได้ตัดสินใจเก็บกระเป๋าและไปที่สนามบิน เพื่อเริ่มเดินทางไปที่นั่น เอาละถึงเวลาเดินทางแล้วสินะ อ่ะ พ่อครับ ผมกำลังจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแล้วนะครับ ยังไงก็ภาวนาให้ผมนั้นผ่านไปได้ด้วยดีนะครับพ่อ อ่าฮ่าอยากรู้เรื่องราวต่อไปของผมสินะครับ ถ้าอยากรู้แล้วก็กดติดตามสิครับ แล้วจะรู้เรื่องราวของผมไปอีกนะ ยังไงก็เอาไว้เจอกันนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากตัวด้วยนะครับ ผมอาซาโนะไคโตะนะ <laughs> อ่าโอเค ผมไปก่อนนะครับ เรามาเด้อผู้น่ารักของผม ชุบมัว <laughs>